เอาเลยกดได้เลยกดละ
ค้าง
Partie trouvée.
แบบอะไรวันนี้
Escalation แมปสลับปืนใครถึงสิบสองวินก่อนชนะ สิบสองหรือสิบสามไม่รู้อะ
อันนี้ซ้อมมือไปก่อนซ้อมมือ ต้องซ้อมมือก่อน เอาเกมไปแล้ว สุ่มตัวละครได้เป็นนีออน ตัวอะไร สุ่มปืนแรก
โอ
โอ้โหมาเป็น
้ อีจังเดปัสเซีย
Battez-vous.
ไม่รู้ไม่ค่อยได้ใช้เซฟ
ตาย
อันติชื่ออะไรก็ไม่รู้ไม่เคยไม่ค่อยได้ใช้
โอ้โห
เอ้าสองตัวแบบนี้ก็เก็บไปก่อนเลยครับสองตัวเรียบร้อยครับผม จังหวะนี้ เอาเอาโหเอ้ยไม่ทัน สอง วินขึ้นไปเลยโอ๊ยล่วง
Dégage de là.
ขึ้นไปเลย รู้แล้วรู้แล้ว สวัสดี สวัสดี คมมาดิ โอ้ยเปลี่ยนปืนพอดีเรียบร้อยเลย ปืนที่สองแฟนทอมเฮ้ยเราโดนนำอยู่นี่
เราก็ตามดิ
ร้อย เรียบร้อย
โอ
ยิงข้างหลังเพื่อน้
เจ็ดสิบเอง
ปลอดภัยแล้ว เปลี่ยนปืน เสียงซ้าย เสียงซ้ายขวา โอ้
Ici.
ไม่ตาย
ร้อยสิบเอ็ด
โอ้โหมาสามตัวอย่างนี้เรียบร้อย มาซ้อนกันสามตัว
โอ้โหหนึ่ง
อุ้ยออฟแล้ว
กระจอกจัดเลย
โอ้โหยิงไม่โดน
ผม
ก็ไม่ได้คมขนาดนั้นนะ ออฟกับออฟ อย่ามาซ่า อย่ามาใช่ โอ้โหไม่ทันเพื่อน ใช่ โอ้ไม่ทันโอ้มันเปลี่ยนปืนแล้วโอดีน ใช้โอดีนแล้วโอดีนกับอะไร โอ้
เพื่อนไปปืนปืนแล้วปืนนั่นอยู่เลยแวนเดอร์อยู่
โอ้อะไรอ่ะไหวปะเนี่ย
โอ้สู้ไม่ได้เลย
รอดักฆ่าเลย
Et de quatre.
โอ้โห วิ่งเข้ามาในลายกระสุนเรียบร้อยเลย
เฮ้ยตายทั้งตัวเลยเว้ยเกม
โอ้เกม อ๋อกระสุนหมด เบนเดอร์ยังไม่ได้กับเบนเดอร์
T'étais fichu.
Pousse.
โอ้เก้าสิบเก้าหน้ากากลองคือลอง
Éliminé.
เดี๋ยวทำไมเรากูล็อกอยู่ล่ะ อือ โอ้ยไม่ทันนัดที่สาม แย่จริง นึกว่าจะสามหัวซะแล้ว
โอ้โหปืนโอ้แพ้ได้อะไรอย่างงี้แพ้แน่ เรียวๆเลยแพ้แบบเรียวๆ
โอ้ หกสิบห้าปืนกล
Qui t'a entraîné?
อ๋อโยรู้อย่ายืนนิ่งดิโยทำงานหน่อย เออโดนผลัก โดนประตูผลัก โอ้เปลี่ยนปืนสักที
โอ้
Bien essayé. Ici.
ขอเลือด โอ้ ขอเลือดอยู่โดครับ ข้างบนมีข้างล่างมี
โอ้หนึ่งสองเจ็ด มาสายรถเมล์
โอ้ คมเกิน ไม่เปลี่ยนปืนอีกเออเปลี่ยนปืนพกแล้ว ทำไมเราตายไปทุกรอบ
เฮ้ย มันเก่งจังวะที่หนึ่งมันอะ ใช่คนหรือเปล่าเราอะ
À plus.
Pulvérisé.
Éliminé.
ดี โอ้ยไม่ไหว เราแข่งแล้วมันจะมีแล้ว
โอ้ยโดนลุม
ไม่เรายังสู้ไม่ได้อยู่หรอครับ
โอ้ขาดตั้งเยอะเลย
ผมมันมีดแล้วอ่ะ
Gagnant.
อัดแล้ว
ไรเราขวาสู้ได้
Ennemi abattu.
ออกกลางไว้ออกกลางไว้
โอ้ย มาแล้วน้ำแข็ง นี่เลยพอกัน
Auf Wiedersehen.
อยู่ที่ว่าเราจะรอดหรือเปล่าแค่นั้น เอง
Bonne idée.
มามาสิครับก็มาสิครับ
เราวิ่งได้เราวิ่งได้เราก็วิ่งได้
ก็มาสิครับก็มาสิครับยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน
ยิงไปก่อนยิงไปก่อนมาเราก็มีดไง แล้วเราก็มีดไง
มาดิครับก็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 มาดิครับ
อย่าถอยครับอย่าถอยครับขอบวกครับขอบวกจังหวะนี้ต้องขอบวกครับผม
Faites vos rêves.
มาดิครับ พุ่งหนีครับผม โอ้ยฟันไม่โดนโอ้
โอ้ยตายเพราะผมอีกแล้ว
แล้ว
<laughs> ลบเกมทิ้งทำไม จบ
เกือบแล้วโอ้โห
จบแพ้
เมื่อกี้สองตัวเองขาดสองตัวเนี่ย
ดูก็รู้ว่า เออแพ้เห็นเห็น แพ้เฉยพอละ